สาเหตุมะเร็งกลับมาเป็นอีกครั้ง การรักษามะเร็งเป็นการทำให้เซลล์มะเร็งของผู้ป่วยหมดจากร่างกายผู้ป่วยเร็วที่สุด อวัยวะไหนที่สามารถตัดก้อนเนื้อออกได้ คุณหมอจะเรียกวิธีการผ่าตัด หลังจากนั้นก็จะมีการให้คีโม ฉายแสง เพื่อฆ่าเซลล์มะเร็งที่หลงเหลือ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นภายในเซลล์ อวัยวะระบบร่างกายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเนื้อร้ายหรือเซลล์ที่กลายพันธุ์ สาเหตุคือเกิดจากร่างกายเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่เสียสมดุล และอ่อนแอ หรือมีจำนวนน้อย ระบบภูมิคุ้มกันจึงไม่สามารถกำจัดเซลล์ที่กลายพันธุ์ไปได้ คือเซลล์มะเร็งให้หมดจากร่างกายผู้ป่วยได้นะคะ เกิดจากที่เซลล์เกิดการอักเสบ เลือดเป็นกรด เพราะฉะนั้นต้นเหตุคือ ร่างกายผู้ป่วย แต่การที่จัดการก้อนเนื้อซึ่งมันเป็นปลายเหตุไปแล้ว เอาออกไปให้มากที่สุดแล้วก็ใช้ยาฆ่า ผู้ป่วยลองนึกดูสิคะ ต้นเหตุความเสื่อมของเซลล์ยังอยู่เหมือนเดิม ต่อให้จัดการมะเร็งออกจากร่างกายหมด เซลล์ใหม่ก็สามารถกลายพันธุ์ ปัจจัยต่างๆที่ยังเหมือนเดิม มันก็จะทำให้ผู้ป่วยกลับมาเป็นมะเร็งซ้ำอีกครั้ง เซลล์มะเร็งสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเซลล์ค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญมันคือ การกลายพันธุ์ของเซลล์ ปัจจัยสำคัญคือระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่สามารถจัดการเซลล์ได้ ปัจจัยสำคัญคือระบบเลือดที่มีสภาพความเป็นกรดทำให้เกิดการอักเสบ ถ้าผู้ป่วยไม่รู้วิธีการฟื้นฟูเซลล์ บำบัดเซลล์ต่อรักษาหาย หมายความว่าเซลล์มะเร็งมันหมดไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาเป็นใหม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลมะเร็งอย่าโฟกัสแต่เซลล์มะเร็งนะคะ อยากให้ผู้ป่วยโฟกัสร่างกายผู้ป่วยเอง โฟกัสระบบร่างกาย โฟกัสระบบภูมิคุ้มกัน โฟกัสเซลล์ที่เสื่อม สิ่งเหล่านี้ค่ะ วิธีการก็คือใช้สารอาหารที่พร้อมเข้าสู่กระแสเลือด แล้วเข้าไปฟื้นฟูบำบัดเซลล์ วัฏจักรของเซลล์นะคะ มีอ่าสิบกว่าวัน ยี่สิบกว่าวัน เดี๋ยวก็ตาย เซลล์ใหม่ก็เกิดขึ้น ทำให้เซลล์มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม ได้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเกิดขึ้นได้มากกว่าเดิมค่ะ ถ้าเราใช้สารอาหารที่เหมาะสมเข้าไปฟื้นฟูบำบัดเซลล์ เราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่าโฟกัสมะเร็งให้โฟกัสที่ร่างกายตัวเรา โดยเติมสารอาหารเข้าไปฟื้นฟูบำบัดเซลล์ให้มากพอ ระบบภูมิคุ้มกันมันก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม หากอยากมีชีวิตคุณภาพที่ดี ปรึกษาเพิ่ม